เลิศนี่ไง โทษนะโทษนะอืมได้อยู่
จริงๆอ่ะพี่พี่ชี้นะคะก็เซ็ตให้
อืม
แต่ด้วยที่ว่าเราก็ไม่อยากให้ได้ มันจะแข็ง แต่รอบหน้าเราก็ต้องหาวิธี
เขาได้หนีที่ไป
ทรงของ
ตอนไหนอ่ะ
ก็ก็อยู่อยู่ได้ก็ไปเข้า
ไม่ได้
เลิศ
เวลาโดนลมยังอยู่ ต้องไปดูในเรื่อง
อ๋อหนูจำได้แล้วตอนไหน
ใช่ไหมแล้วก็มีคน
ค่ะ
เอาแบบคนหน้า ไปแล้วไปที่ต่อนะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้เรื่องจริง แล้วก็ขอบคุณนะคะเพราะว่าวันนี้เขาสนุก ทั้งทางแฟนคลับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ที่ทีมกองก่อนที่เราจะออกก็บอกว่าน้องควีนคะหนูจับมือ ด้วยความที่หนูอ่ะจะไม่ค่อย detail กับตัวเองเยอะ แต่จังหวะที่เขาบอก
แต่มัน enjoy นะคะรู้สึกสนุกเพราะว่าแบบเพื่อนๆก็ enjoy กันหลังเวทีแบบอย่างดีเลยทุกคนแบบ enjoy แล้วก็ support กันดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็
มิ้นเป็นไงบ้างคะกับการเดินชุดว่ายน้ำครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกไหม
ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่ชุดบิกินี่แล้วก็เดินต่อหน้าคนขนาดนี้ค่ะ
จริงเหรอ
ก็
ค่ะ
รู้สึก of course it has to be แบบ exciting for me
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปทำเต็มที่ค่ะ พยายามแสดงความ confidence ให้ทุกคนเห็นว่าเราอ่ะก็มีดีค่ะเรามีความมั่นใจเรามองเห็น
อ่า ค่ะ
self worth ในตัวเอง แล้วเราก็ present มันออกไปผ่านการเดินค่ะ
ชุดคลุมของ บี เอส ซี สวยมากเลยเนาะ
ขออนุญาตอวด
อ่าอวดได้เลยค่ะ สวยอ่ะ
ชุดว่ายน้ำเนาะ
มารับตั้งหน่อยค่ะ ที่แต่ง
ทำไมแต่งหน้าเราต้องแบบ
ใช่ โอเคจ้า
เขาแบ่งกันยังไงวะเนี่ย
เขาเขาแบบเขาจะแบ่งเป็น
สิบห้าอยู่ฝั่งนี้สิบห้าอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งนู้นคือเขาถ่ายรูปกับผู้บริหารอยู่
เขาจะแบ่งมามาเป็นเซตเซตจ้ะ
พร้อมนะพี่แป๊บ
เอาคนไหนคนไหน คนไหนคนนี้ก่อนนะคะ อ่าแนะนำ ยัง
ที่บ้าน
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที สองนะคะเอิร์ธเป็นรัตน์นารีค่ะ รู้สึกอาจจะ โอ้และเขินๆนิดนึงเพราะเราไม่ค่อยได้ใส่ค่ะแต่ว่าก็ทำมาได้ดีรู้สึกว่า เราต้อง
บิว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 เป็น center
ชอบ
เดี๋ยว รูปจะเป็นรูปเดี่ยวไงรูปจะเป็นรูปเดี่ยวของน้องแต่ละคน โอเคจ้ะ เมื่อกี้พี่ถ่ายเราแล้วเนาะ
ลงข้างล่างมา
น่าดูเลยนะ
แบมเข้าไหม เข้าไหม ถ้าอยากไปถ่าย
ว่า
เอามา
ถอยถอยถอยไปเลย
ไปไปยังเราโอเค
ถอยถอยนี่นะครับ
พี่อาจจะไม่ได้ให้พูดทุกคน
อีก
ได้ค่ะ
อีกอีกครับผมอีกครับผม
ถอยอีกครับถอยอีก
ถอยอีกครับ
ค่ะประมาณนี้
ไม่ได้ครับถอย กวางไงของกวาง
อยากรู้ว่าเกิดใครตอบปัญญาไอ้นี่เลยพี่เดี๋ยวพี่เอาจะถามแล้วปัญญาส่งไมค์ให้เพื่อนเลยนะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับ record ครับไป
โอเคเอานะ
ไป
หนึ่งสองสามเป็นยังไงบ้างคะเดินกันแบบว่าโชว์ performance เป็นเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหวันนี้นะคะพวกเราได้ performance swimsuit ไปรอบแรกเลย เป็นรอบที่เปิดกับสื่อมวลชนต้องบอกเลยว่าสนุกมากเลยค่ะ เพราะมีพี่ๆสื่อแล้วก็มีผู้ชมเข้ามามากมายที่โรงแรมอ่ะอินเตอร์คอนหัวหินนะคะซึ่งพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
เสียงกรี๊ดมันสร้างให้เรามีพลังฮึกเหิมไหมครับ
มีค่ะช่วยมาก
ถามถึงเสียงกรี๊ดนะคะจริงๆเสียงกรี๊ดรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบจากที่ตื่นเต้นอยู่แล้วเนี่ยหายตื่นเต้นเยอะเลยแล้วก็สำหรับหลายๆคนก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่
ใช่เป็นครั้งแรกเลย
ตัวกวางได้เปรียบแบบที่สองแล้วแต่น้องๆคนให้ตัวเราสองคนก็รู้สึกเป็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบยิ่งสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบเรามั่นใจอะในตัวเองมันไม่มีคำว่า มันไม่สนใจแล้วเนาะจะเป็นยังไงแบบแค่ทำให้เต็มที่มีมีสนุกสนุกกับมันมากกว่า
ออยอายาแล้วก็แบมครับชุดสวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของที่พวกเราได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดินแบบครั้งแรกเลย รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็พอได้ยินเสียงแฟนคลับอะเรารู้สึกว่าโอ้ยโคตรมีพลังเลยอะโคตรดีใจเลยเป็นครั้งแรกแล้วแบบความตื่นเต้นมันแบบมันหายไปแล้วเราต้องเดินต่อเราต้องเดินให้ไหวนะดีใจมาก
มันโล่งแหมจากที่พวกเราพยายามฟิตหุ่นพยายามฝึกซ้อมตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางของการที่จะไปชิงมงแล้วอย่างเงี้ย
ๆโล่งมากๆเลยค่ะ แบบตอนนี้รู้สึกแบบทุกอย่างเริ่มมีความเหมือนเราความกล้ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกหลายเลเวลเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งแบมครับ เราให้คะแนนตัวเองวันนี้ในการเดินชุดว่ายน้ำกี่คะแนนครับ
เต็มสิบให้มากกว่าสิบค่ะ ให้ทั้งตัวเองและให้ทั้งเพื่อนๆเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่กันจริงๆค่ะแล้วเราเรามีความสุขจริงเราแบบว่า support ทุกคนมากว่าเรามายืนอยู่ตรงเนี้ยเราสวยทุกคนไม่ว่าคนควรจะหน้าตาเป็นยังไงหุ่น
รูปร่างยังไง
รูปร่างยังไง
รักตัวเอง
เรารักตัวเองกันมากค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองเหมือนที่เรารักตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับออยครับ ต่อไปนี้จะกินให้มันเพิ่มพลัง
ก็นะครับขอให้เราได้สัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ไปไปไหนโอ๊ตอ่ะ
ฟันฟ้าสู้ๆนะคะ
กลางออกมาเลยค่ะห้าสิบหกจ้า ไปเข้า
อยู่ซ้ายได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
มันไม่สวย
โหด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวก เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเก้าด้วยนะคะกดดอกจันสามศูนย์หนึ่งหนึ่งจันเจ็ดเก้า
เอาไปเดี๋ยวใครจะถ่ายพี่อ้อมถ่ายป่ะ
อย่าลืมนะคะวัน final วันที่เจ็ดนะคะ แล้วก็วันวัน prelim วันที่เจ็ดแล้วก็วัน final วันที่สิบนะคะ เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ
น้องอุ้มเขาสวย
เลิศมาสิ เลิศ
หนึ่งเขาสวยๆเขาสวย
มง ไปเข้ามาค่ะ ทีมแพลวเชิญนะคะ มาเลยจ้า เลิศ
แมนมีงาน ถ่ายคู่ไหมถ่ายคู่ไหม ดีนะครับ
อย่าลืมโหวตให้มัมมี่นะคะ ก็กดดอกจันหนึ่งหกหนึ่งเลขของมัมมี่นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรมาหรือว่าจะผ่านที่มาเลหรือว่าผ่านทูพอยต์ก็ได้นะคะก็โหวตมัมมี่เยอะๆนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ ปิดชุดหน่อยนะครับ
โฟกัสผิดจุดค่ะหัวก็อย่างนี้เหมือนกันชอบโฟกัสผิดจุดแบบว่าค่ะ
แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สวยเป๊ะปังในบริบทนั้นแต่เอมคิดว่าการที่ทำให้คนเห็นว่าเขาได้รับการยอมรับ body type มันโอเคที่สำคัญคือเรามีความสุขแม้ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องพบกับอะไรตอนนี้ค่ะ
นานมาก
เขาโอเคที่จะอยู่กับเราเพราะว่าเอ็มเครียดมากเรื่องเดิน แต่พอเอ็มคิดว่ามันมีคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเราเยอะนะคะและเอ็มอยากจะเดินเพื่อคนพวกนั้นมากกว่าเพื่อคนที่เขาแบบอยากจะเห็นเราอะแล้วก็อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าหนูอะมีวันนี้ได้เพราะว่าทุกคนค่ะ
แล้วต่อผม
อันนี้เป็นทรงผมที่เราออกแบบเองหรือเปล่าคะ เพราะว่าเห็นพี่เลี้ยงบอกว่าจะมี reference ให้กับนางงาม
ใช่ค่ะจะมีการบ้านทุกวันค่ะว่า เอาหน้ายังไง เอาชุดยังไง คือผมเองมันรีบแล้วก็ไม่อยากให้ผมบังหน้าตอนเดินนะคะก็เลยมัดดีกว่า แล้วก็สนุกมากเลยค่ะพี่
อ่า
ค่ะ
ผมเรา
ค่ะ อันที่จริงเป็นคนผมแบนนะคะ ตอนที่ซ้อมมาฟาดหน้าไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ <laughs> คิดว่ารูดดีค่ะ อยากจะฟาร่าเหมือนกันแต่ผมมันไม่ให้ความร่วมมือ
แล้วเรื่องรูปร่างตัวเองนะคะเราพอพอใจพอใส่ชุดว่ายน้ำ
ที่จริงรู้ไหมคะว่าก่อนประกวดอะเอ็มหนักกว่านี้สิบกิโล สิบกิโลเลยนะ แต่ว่าเหมือนพอเราตั้งใจใช้สมองฝึกซ้อมเยอะอาจจะกดดันด้วยค่ะ มันก็ผอมลง ทีเนี้ยเอ็มคิดว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องเหมือนพอเขาป่วยอะเขาไม่ชอบในตัวเองอะค่ะ หรือว่าพอเครียดเราไม่มีความสุข แต่ความจริงแล้วอะ body type มัน reflect กับจิตใจเรานะคะ พอเราเริ่มผอมอะมันแปลว่าเรากำลังเหมือนกับสั่นคลอนนะคะเราหวั่นไหว ทีเนี้ยเอ็มอยากให้คุณอะเริ่มจากวันนี้ที่คุณเป็นก่อนค่อยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือความมั่นใจค่ะ ค่อยๆเพิ่มมันแล้วถึงวันหนึ่งที่คุณชอบตัวเองคุณจะไม่ concern แล้วว่า body คุณจะเป็นยังไงค่ะ
อย่างเรื่องโทษนะเรื่องแบบหน้าอกหน้าใจอะไรเงี้ยมาอกอกแบบอย่างเงี้ยก็โอเคใช่ไหมเราก็สวยแบบของเราอาจจะอาจจะอาจจะเป็นแบบคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่จริงหนูเฉยๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาหนูก็ไม่เคยมีอะค่ะ ถ้าวันหนึ่งหนูมีแล้วหนูอึดอัดอะมันอาจจะมันอาจจะแปลกๆก็เหมือนอาจจะเหมือนพี่ผู้ชายที่จินตนาการไม่ออกหนูก็จินตนาการไม่ออกค่ะ แต่สำหรับเอมอะศัลยกรรมมันก็คือมันก็คือแค่สิ่งที่เติมเข้ามาเป็นพลาสติกอะมันไม่ใช่จิตใจเรา
อืม
เราจะมีก็ได้ไม่ทำก็ได้ เพราะว่าถ้าสุดท้ายเรา concern เรื่องไม่ทำมากๆอะแปลว่าเราอาจจะมีอะไรนิดนึงกับมันอยู่
อืม
เพราะถ้าเราไม่มีแม้แต่นิดเดียวจริงๆอะทำหรือไม่ทำอะมันไม่ต่างกันค่ะเพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่แค่บนหน้าอกไม่ใช่ในหัวใจของเรา
แน่นอนว่า หลายวันที่ผ่านมา
ค่ะ
หลายคนโฟกัสที่ทัศนคติของเอ
ค่ะ
ณตอนนี้คือเราด้วยความที่เราออกสื่อบ่อยอย่างเงี้ยเรามีความกดดันไหมทุกครั้งที่แบบต้องเจอสื่อ
กดดันนะคะที่จริงคือ ออดิชั่นอะมันเป็นแบบมันเป็น miracle ค่ะหนูไม่ได้คิดว่ามันจะเปรี้ยงขนาดนั้นมันเป็นเป็นช่วงที่เอ็มตื่นเต้นมากแล้วเหมือนมันเป็นแบบ split second จริงๆอะที่เรา access เข้าไปในภูมิปัญญาทั้งหมดของเราอะ พอหลังจากนั้นที่หนูต้องตอบอะค่ะอาจจะมีเรื่องที่แบบเออพอดีเบตกับเพื่อนเราต้อง เหมือนเราแบบเรา concern เรื่องเพื่อนหรือว่าพอให้สัมภาษณ์แล้วเราก็อองๆพอไม่ได้นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าเรายึดติดกับ standard แรกมากเกินไปแต่มีคนรู้จักของเอมคนนึงค่ะเขาแนะนำว่าอย่าสวมมงกุฎที่มันไม่มีอยู่จริง ค่ะเพราะฉะนั้นพอเราตอบอะให้คิดเสมอว่าเหมือนมันเหมือนวันแรกคือเอมชอบคำพูดของเออร์เนสต์
อืม
เฮมิงเวย์อะค่ะคุณจะเขียนเรื่องราวที่ดีได้ด้วยการเขียนความจริงแค่ประโยคเดียวแล้วเรื่องราวของเอมมันเริ่มต้นจากความจริงแท้ที่สุดอะค่ะพอเอมไม่ concern กับเรื่องอื่นอีกแล้วอะมันก็ทำให้เอมตอบได้แบบมั่นใจแบบสบายๆกับพี่ๆ
อืม
อืม
เหมือนสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้หนูอาจจะเกรงนิดนึงแต่ว่าตอนนี้หนูสบายใจมากค่ะ
อา
เหมือนกับการที่เราสัมภาษณ์บ่อยๆเนี่ยมันเป็นการฝึกซ้อมไปในตัวด้วย
อืม
ไม่เชิงนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเอ็มกลัวกล้องอะค่ะถ้าวันออดิชั่นหนูจะยืนอย่างนี้แหละ
อืม
เพราะว่าหนูไม่เคยออกกล้องที่มีคนดูแล้วมีคน expect กับหนูขนาดนั้นเหมือนพยายามประเมินค่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันอาจจะปกติสำหรับวงการนางงามเมื่อก่อนแต่ว่าพอเราพูดออกไปครั้งหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนได้หลายคนนะคะจากแบบหลายข้อความที่เอ็มได้รับอะเอ็มก็เลยรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะกลัวแต่มันเป็นแค่ความกล้าหาญของเราคนเดียวจริงๆตอนนั้นน่ะว่าเราจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไหมแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตของคนอื่นไหมแล้วพอคิดอย่างเงี้ยค่ะวินาทีต่อไปอะ
อืม
หนูก็จะเลิกกลัวเลยค่ะ
อืม
อืม
นี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บนเวทีแล้วมีก
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาอยู่
เอาอยู่ใช่ไหมคะ confirm มาเลยเอาอยู่เนาะ
จริงๆคิดว่าเอาอยู่นะคะ แต่ทุกคนบอกว่าที่ประกวดแล้วนะ แล้วก็คนที่ดูมาตลอด คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบไม่มีใครให้เราได้จริงๆอะพี่ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคำถามจะเป็นยังไง เพราะว่าเอ็มก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องในโลกอะค่ะ เอ็มพยายามคิดว่าถ้าเราเจอเรื่องที่เราไม่เข้าใจอะให้เราใช้จิตใจที่พยายามจะเข้าใจผู้อื่น แต่สุดท้ายแล้วอะหนูมั่นใจว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ หนูจะไม่มีวันเสียใจทีหลัง แต่แบบมันจะเป๊ะมันจะปังไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของกรรมการค่ะ
เอ็มคะณวันนี้เรารู้สึกว่าเราคือตัวเต็งของเวทีนี้
ขอบคุณค่ะวีนาลูก เป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพจกระทรวงแรงงานนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้พอใจกับผลงานตัวเองไหมคะ
พอใจค่ะพอใจเป็นทำเต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นรู้สึกว่านี่มันเป็นความรู้สึกใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย อยากให้ทุกคนได้ตามชมกันตอนนี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวตอนสามทุ่มนะคะ อีกไม่กี่ใจเท่านั้นอีกประมาณสามชั่วโมงนะคะทุกคนก็จะได้ชมกันแล้ว เป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะ น่าจะตื่นเต้นเหมือนตอนวีนาเดินออกมาเหมือนกันนะคะได้ยินเสียงแบบแฟนๆตะโกนเรียกอย่างเงี้ยรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากเลยเป็นพลังที่ผลักให้วีนาก้าวเดินไปข้างหน้าได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่าตัวเองมีไม้เด็ดอะไรมาฮะมาให้แฟนๆดูในวันนี้
ในวันนี้เหรอคะ น่าจะเป็นอาจจะเป็นท่าโพสใหม่ๆ
อ่า
ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ ตอนสามทุ่มทีวีได้พบได้เจอกันแน่นอนว่ามันคืออะไรที่นะเอางัดออกมาใช้ในรอบนี้ค่ะ
เห็นแฟนคลับที่มาให้กำลังใจน้องวีนาถึงที่วันนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
ดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริงๆ คือวีนารู้สึกปลื้มตันใจเนี่ยอยู่ข้างหลังยังแบบยืนอยู่เลยอะ
เยอะเลยใช่ไหมเยอะมาก
เดินออกมาเห็นป้ายวีนาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปลื้มใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลย ที่แบบเสียสละเวลามีค่าของตัวเองเพื่อที่จะมาดูโชว์นี้นะคะ แล้วก็วีนาก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ต่อไปเนี่ยเร็วๆนี้นะคะ วันที่ เจ็ด ตุลาแล้วก็จะมี prelim เดี๋ยวต้องเจอกันอีกแน่นอนค่ะ
อ่าอยากให้พูดถึงแฟนๆต่างประเทศบ้างนิดหน่อย
ค่ะ อ่าแฟนๆต่างประเทศนะคะ
อ่า
So hi there, I'm Veena. I'm think I'm so thankful for you guys to be following me and supporting me. I hope you all support me to the end and see you soon on seven October.
ว้าวเป็นกำลังใจให้น้องวีนานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องวีนานะฮะก็เป็นอีกคนนึงนะฮะที่แฟนๆนะครับ